ข่าวดีแฟนผีแดงแมนยูประกาศสร้างโรงละครแห่งใหม่ความจุ 100,000 ที่นั่ง เรียกได้ว่าถือเป็นข่าวดีที่นานๆจะมาสักทีครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ทีมรักของพวกเขานะครับออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับถึงแผนการสร้างสนามแห่งใหม่นะครับที่จุผู้ชมได้ถึง 100,000 ที่นั่งครับโดยเมื่อแล้วเสร็จนะครับจะส่งผลให้รังเหย้าแห่งใหม่ของทัพปีศาจแดงนะครับกลายเป็นสังเวียนลูกหนังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรทันทีครับ เมื่อวันอังคารที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาครับพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกมาแถลงการผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับถึงแผนการสร้างสนามแห่งใหม่ แทนที่รังเหย้าอย่างโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดครับที่รู้จักกันในนามโรงละครแห่งความฝันนะครับที่พวกเขาใช้งานกันมานานกว่า 115 ปีนะครับโดยแถลงการของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกี่ยวกับการสร้างสนามแห่งใหม่นะครับระบุว่าสนามกีฬาและก็โครงการฟื้นฟูนะครับมีศักยภาพที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรได้ปีละถึง 7,300 ล้านปอนด์หรือประมาณ 300,000 กว่าล้านบาทครับซึ่งจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางสังคมและก็เศรษฐกิจในวงกว้างแก่ชุมชนและก็ภูมิภาคโดยรวมครับโดยเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับเจ้าของร่วมของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาให้สัมภาษณ์ครับถึงแนวทางการสร้างสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยระบุว่าวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งครับสู่การสร้างสนามกีฬาฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกณใจกลางโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ครับสนามกีฬาในปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมาตลอด 115 ปีที่ผ่านมาครับแต่ก็ยัง ตามหลังสนามกีฬาที่ดีที่สุดในโลกอยู่ครับการสร้างอาคารข้างๆพื้นที่เพิ่มเติมครับจะทำให้เราสามารถอนุรักษ์แก่นแท้ของโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเอาไว้ได้อย่างแน่นอนครับและนั่นคือคำกล่าวของเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับที่ออกมาเปิดเผยถึงแนวทางการสร้างสนามแห่งใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยทั้งนี้ครับคาดกันว่ารังเหย้าแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะใช้เงินก้อนโตราวๆ 2,000 ล้านปอนด์หรือราวๆ 86,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เมื่อแล้วเสร็จครับจะทำให้สนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักรครับแซงหน้าสนามเวมบลีย์นะครับที่มีความจุ 90,000 ที่นั่งทันทีครับโดยแบบจำลองนะครับภาพสนามที่มีการเปิดตัวออกมานะครับรังเหย้าแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมีหอคอยจำนวน 3 หอคอยครับที่ได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากง่ามทั้ง 3 ของปีศาจที่เป็นตราสัญลักษณ์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับแล้วก็ยังเป็นตัวรั้งหลังคานะครับที่เป็นโครงสร้างยื่นออกไปในสนามขณะที่ทางเดินเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับสนามเวมบลีย์ด้วยครับ ขณะที่บริเวณรอบๆสนามนะครับยังคงมีร้านค้าและก็ร้านอาหารไว้บริการแฟนบอลมากมายครับนอกจากนี้นะครับยังมีลำคลองเล็กๆรอบๆด้วยนะครับโครงการนี้เนี่ยออกแบบโดย Foster and Partner นะครับบริษัทสถาปนิกชื่อดังของประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากแคว้นเกรเตอร์แมนเชสเตอร์นะครับโดยระยะเวลาในการสร้างสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้เวลาไม่เกิน 5 ปีด้วยกันครับ นอกเหนือจากนี้ครับการสร้างสนามแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นการเพิ่มการสร้างงานนะครับตำแหน่งใหม่ที่เป็นไปได้ถึงราวๆ 92,000 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับมีบ้านพักเกิดขึ้นแห่งใหม่นะครับถึง 17,000 หลังนะครับแล้วก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกราวๆ 1.8 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวครับสำหรับสถานการณ์ในอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ครับ พวกเขารั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนครับลงเตะไป 28 เกมชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ไปถึง 12 นะครับมีอยู่ 34 แต้มครับโดยโปรแกรมนัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับโดยจะเปิดรังโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดาดครับทีมสโมสรจากประเทศสเปนนะครับโดยจะคิกออฟในวันที่ 13 มีนาคมนี้นะครับในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยครับซึ่งเกมแรกนะครับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอมาได้ก่อน1-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้พวกเขาเนี่ยกุมความได้เปรียบอยู่ณเวลานี้ครับ โดยหลังจากที่ดวลกับเรอัลโซเซดาดนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมาลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยการเล่นเป็นเกมเยือนนะครับบุกไปเยือนรัง King Power Stadium ของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับโดยจะคิกออฟกันในวันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับคิกออฟในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยหลังจากนั้นแมนยูก็จะเล่นเกมเยือนอีก1เกมนะครับด้วยการบุกไปเยือนทีมจอมเซอร์ไพรส์อย่างเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับต้อนรับเดือนเมษายนครับคิกออฟกันในวันที่ 1 เมษายนนะครับในเวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยถึงตอนนั้นก็ต้องมารอดูอีกทีครับว่าแรงกดดันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมจะเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์ของพวกเขาจะดีขึ้นหรือไม่ฟอร์มการเล่นจะเป็นอย่างไรแฟนๆปีศาจแดงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ